ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ หลองซัดไปลูกนี้โอ้ฉลับ หาเข้าไปแล้วขึ้นนำไปจนได้ครับสำหรับเด็กชายทีทัตขึ้นนำยิงตาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วตอนนี้ แหมเป็นลูกฟรีคิกครับอัด เข้าไปบอลมันฉลับครับเป็นใจฮะเลยทำให้ขึ้นนะผมไม่รู้ไม่ไม่บอกพี่ๆเลย วางบอลมา ลูกนี้แม่จิ้มครับ มีควาวแล้วแต่เดี๋ยวสีแดงสีแดงควาว สีแดงนี่ควาวแล้ว สี
แต่เดี๋ยวตรงนี้ที่เก้าตรงนี้ตรงนี้ที่แดง
อ๋อสีข้าวเลยสีข้าวเลย
ที่เก้าแต่ลมแต่ตรงนี้ที่แดง
สีข้าวก็ ขึ้นนำจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับเด็กชายทีทัตลูกนี้โอ้โห แม่ขึ้นเร็วทีเดียวเป็นสองประตูต่อศูนย์เปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดครับลงไปแล้วครับ เหลือน้อยนะน้องนะเหลือน้อยอายุน้อยครับ ถ้าท่าน ตัดผมนะครับไปได้นะครับ น้องนุชน้องบุญนะโอ้ ลูกนี้แม่โอ้ลูกแรกมาครับลูกสองลูกสามมาครับ วุ้นลงไปไม่ทันได้โดนบอลนะครับ ขึ้นมาเป็นสามประตูต่อศูนย์นะ พร้อมกับเสียงหมดเวลาคู่นี้ เด็กชายทีทัตเอาชนะทีมบ้านกรูดมาได้โดยสามประตูต่อ